ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับ Enjoyo Makeup Channel อยู่แล้วนะคะ วันนี้เราก็พากันมา vlog กันที่ Hongkong นะคะ ก็สำหรับช่วงนี้นะคะ สายมูสายไหนต้องรู้จักวัดนี้แน่นอนค่ะ วัดกังหันหรือวัดแชกุงหมิวนะคะ ที่อยู่ที่ Hongkong ที่บอกได้เลยค่ะว่าปังมากๆ ถ้าใครมาขอเรื่องเงินเรื่องงานเนี่ย รับรองว่าได้แน่นอนเลยนะคะ ปังๆรวยๆยังไงเราไปกันแบบไม่ง้อทัวร์เลยนะคะ งั้นเราไปกันเลยค่ะสำหรับการเดินทางมาที่นี่นะคะ สามารถลงได้ 2 สถานีไม่ว่าจะเป็นสถานีไทไหวจากสายสีฟ้า หรือแชกุง Temple นะคะ เป็นสถานีจากสายสีน้ำตาลนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมาจากทางเซ็นทรัลหรือว่าจากทางฝั่งเกาะ Hongkong นะคะ สามารถนั่งสายสีแดงข้ามมาได้นะคะ แล้วมาเปลี่ยนที่สถานีซิมซาจุยนะคะ เปลี่ยนเป็นเส้นสายสีน้ำตาลที่อีจิมซาจุย นั่งยาวเป็นสีน้ำตาลมาที่แชกุง Temple ก็ได้นะคะ หรือจะไปต่อที่ฮองฮัมนะคะ เปลี่ยนเป็นสถานีไทไหวก็ได้นะคะสองสถานีนี้ใกล้กับวัดมากที่สุดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ยากเลย เอานะคะ ถ้าเพื่อนๆมาทางลงมาจากสถานีไทไหวนะคะ ก็ให้เพื่อนๆออก Exit B หลังจาก Exit B แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเป็นสถานีจอดรถของรถเมล์สายต่างๆนะคะ มากมายเป็นสถานี stop ใหญ่เหมือนกันนะคะ ซึ่งอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละค่ะ ก็คือให้เดินทะลุผ่านตรงนั้นมานะคะ แล้วเราก็จะไปกันที่ Temple กันอย่างง่ายดายเลย
MUT 19แอนนาเสืองามเอี่ยม
โอเคนะคะ เราก็เดินออกมาผ่าน Public Transport มาถึงถนนใหญ่แล้ว เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ตรงไปทางนี้ค่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยววัดจะอยู่ฝั่งขวามือนะ ซึ่งเราต้องข้ามไปฝั่งนู้น เห็นวัดไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นก็ <laughs> น่าจะเห็นมังกรที่อยู่บนหลังคาแล้วนะคะ ถึงแล้วแล้วก็เลี้ยวขวามานะคะ เนี่ยค่ะประตูทางเข้าที่ปิดนะคะเนี่ยค่ะอยู่ที่สถานีวัดแชกุงหมิวนะคะ ก็คือเป็นอีกสถานีหนึ่งถ้าคนมาจากสายสีแดงแถวกิมซาจุยนะคะสามารถมาลงสถานีนี้ได้นะคะ ก็ลงมาปุ๊บ
สามารถออกมาทาง Exit A ได้เลยนะคะ พอออกมา Exit A แล้ว
เดินข้าม แล้วก็วัดเนี่ยก็จะอยู่ขวามือเลยนะคะ เป็นหลังคาสีแดงๆนั้นนะคะ แล้วก็ข้ามถนนไปนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนทางหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมานะคะ
จอยขอเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาที่จะมาเช่าของขลังของกำนันหรือว่าของที่ระลึกติดตัวไปนะคะ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยกำเงินสดมาเลยนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยค่อนข้างหาตู้ ATM ยากมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมี shopping mall หรืออะไรที่สามารถจะให้เพื่อนเนี่ย ได้ ซื้อของหรือแลกเงินด้วยบัตรเครดิตได้นะคะ เพราะทางวัดเนี่ยเขาจะรับเฉพาะเงินสดเท่านั้นนะคะ
ตอนนี้เราต้องเดินออกมาจากวัดนะคะ เพื่อมาหา ATM ซึ่งก็แถวนี้ไม่มี ATM เลยค่ะ เพราะว่าเราจะช้อปปิ้งเราจะซื้อธูปเราจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เตรียมเงินมาให้พร้อมนะคะ ไม่งั้นก็จะต้อง มาเซเว่นอีเลฟเว่นข้างๆนี้นะคะ ที่จะ ให้เรากดตังค์ได้นะคะ อันนี้นะก็ได้ถือตังค์มาเป็นบั้นเป็นหมอแล้วนะคะ ตอนนี้นี่นะคะ มาก็อย่าลืมกดตังค์มาก่อนนะคะ ถ้ามาพร้อมตัวกับ cashless แบบ 5G ก็คือไม่ต้องได้อะไรเลยนะคะ ซื้อธูปยังไม่ได้นะคะ ทุกอย่างต้องเป็นตังค์นะคะ
เมื่อกี้เริ่มกันที่ไหว้ฟ้าดินไปแล้วนะ
ใช่อันนี้เราก็มาไหว้ตรงกลางก็คือเป็นเทพนะคะที่ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่สวย
ไหว้กัน <chuckles>
เพราะว่าต้องแบบห้ามแบบใส่ต้องเปิดหน้านิดนึงเดี๋ยวเทพจะจำเราไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวท่านดูโหงวเฮ้งไม่ออก
ใช่ใช่เดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็นใคร
<chuckles>
ที่เรามาตรงนี้ก็คือมี3กระถางกระถางละ3ดอกนะคะ ทุกกระถางจะเป็น3ดอกหมดเลย
อ๋อโอเค
จ้ะ ตามเขาไปค่ะ
ความรู้ความรู้
หมุน
ไม่อ้อม
หมุนทางขวาค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ โอเค ห้ามหมุนทวนนะคะ มีภาษาไทยเขียนกำกับด้วยว่าหมุนตามเข็มนาฬิกา
<chuckles>
<laughs> เข้าใจไหมคะ
เพิ่งเห็น มหัศจรรย์มาก
มองนะคะ3ครั้งนะคะ แล้วก็หมุน กังหันนะคะ หมุนทางขวานะคะ หมุนให้เร็วๆนะคะ ห้ามหมุนช้านะคะ เดี๋ยวจะประสบความสำเร็จช้า ก็ต้องหมุนเร็วๆค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้เรามาจากข้างหน้านะคะ มาข้างๆนะคะ ก็จะเป็นไหว้ไฉสิงเอียะนะคะ ก็อันนี้ชุดละ60 บาท เดี๋ยวเขาจะทำพิธีให้ไหว้3ครั้ง แล้วก็อธิษฐานชื่อ แล้วก็อธิษฐานสิ่งที่ต้องการนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งสามารถ เช่ากลับบ้านได้นะคะ ราคา 80 เหรียญ ก็คืออันนี้เนี่ยเป็นแบบถุงเงินถุงทองเอากลับบ้านนะคะ
ต้องทำอะไร
เดี๋ยวเขาจะทำพิธีให้จุดธูปนะ
อันนี้กันยังหลัน
อ๋อ
ไม่ต้องจบ
อ๋อ
ปัดจะโอเคละ
อ๋อ
โอเค หลังจากที่ทำพิธีนะคะ ก็จะต้องมาลูบนะคะ ลูบตรงกลางก่อนนะคะ แล้วก็ ลูบกิ่งนะคะ แล้วก็ลูบใบนะคะ รวบทั้งหมดนะคะ เข้ากระเป๋าค่ะ กระเป๋าค่ะ กระเป๋าค่ะ ลูกกระเป๋าค่ะ
เผื่อเปลี่ยนใบอื่น
นั่นแหละค่ะ เก็บกลับบ้านนะคะเก็บเงินเก็บทองกลับบ้านนะคะ
กลับบ้าน
โอเคค่ะ
professional ด้านการลูก เพื่อเก็บเงินเก็บทองกลับบ้าน
ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า ค่ะ
บ๊ายบาย
身體健康
ขอบคุณค่ะ
ก็คือได้ตังค์ได้ทองกลับบ้าน่
ใช
ร่ำร่ำรวยรวยมาเมสีสุขเขาอธิษฐานเป็นภาษาไทยให้ด้วย
ใช่ บางเลยสุดๆใช่ พูดไทยเก่งมากทุกคน
สตาฟทุกคนที่นี่พูดไทยได้
ใช่
ใช่
เป็น bilingual กันหมดเลย
ถูกต้อง โอ้โห แล้วมีทอฟฟี่ให้เอาไว้ไปกิน ว่า ร่ำรวย
ท็อฟฟี่ร่ำรวยกับ
ทอฟฟี่ร่ำรวยถุงเงินถุงทอง
ถุงเงินถุงทอง
ตอนนี้เราก็มาถึงตรงที่เป็นจุดขายของนะคะ ซึ่งเป็นของที่ระลึกต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แผ่นทองคำนะคะที่ดังมาก แล้วก็มีกังหันจี้สร้อยอะไรอย่างนี้ทั้งหลายนะคะ อันนี้ปลุกเสกหมดแล้ว ก็คือนี่เป็นกังหันชุดใหญ่ นะคะ ก็ราคาตามที่เห็นเลยค่ะ อันนี้คือของแท้แน่นอนนะคะ เราก็มาช็อปกันดีกว่า จะซื้ออะไรนะคะ อันนี้ก็ จะซื้อแผ่นหูนี้ไปฝากคุณพ่อนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณเพื่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแผ่นหูของ ไม่ใช่แผ่นหูสิ เขาเรียกว่า
แผ่นทอง
แผ่นทอง ไว้แบบติดกระเป๋าตังค์ได้เงินได้ทองตลอดปีนะคะ
200 บาท
<laughs> ฟังดู200 บาทแล้วเศร้าใจ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบแต่ละปี ปีนักกษัตริย์นะคะ อันนี้เราก็จะหากระต่าย ป้ายทองคำ
อ๋ออันนี้คือ ป้ายตัวดังเนาะ
เป็น ticket ทองคำเข้าสู่วัดนะคะ
อ๋อ
ซึ่งมีขายใน Shopee เหมือนกัน ซึ่งราคา 33 บาท ที่นี่เขาขาย 50 เหรียญจ้ะ ก็มีการ์ดเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้เป็นการ์ดที่แถมมากับธูปนะคะ เป็นก็คือเหมือนเป็นยันต์เป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นการ์ดทองคำนะคะ การ์ดทองคำของพิเศษตรงที่ว่า ก็จะมีเป็นวัดนะคะหนึ่งด้านและอีกด้านหนึ่งเนี่ยเทพนั่นเองเทพ ไห่สิงเอียะนะก็เท่านี้นะคะสำหรับทัวร์วัดแชกุงวัดกังหันนะคะที่ร่ำลือของ คนไทยนะคะเป็นจุดนัดพบคนไทยจน staff ที่นี่ก็คือพูดภาษาไทยได้เกือบหมดแล้วนะคะจะพูดเป็นจะถามราคาจะอะไรอย่างงี้นะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าทุกคนพูดได้หมดเลยนะคะแล้วก็ฝึกภาษาไทยมาอย่างยาวนานโดยเฉพาะโควิดที่ไม่มีคนเลยก็คือคราวที่แล้วมาคนเดียวที่เป็นคนไทยขนาดไม่พูดภาษาไทยเขายังเห็นหน้าเขารู้เลยว่าเป็นคนไทยก็พูดภาษาไทยกับเราจนได้นะคะก็เนี่ยนะคะสำหรับวัดแชกุงวันนี้ ก็ปิดคลิปแค่นี้ bye bye ร่ำรวยเฮงๆรวยๆนะคะ bye bye ว่าแต่ทำไมต้องกลับมาอีกรอบนึงนะคะ ว่าแต่ทำไมนะคะ
เพราะว่าของเขาดีจริง
ใช่เพราะว่า
ขอปุ๊บเงินเข้าเลย มีคน pre-order แผ่นทอง
<laughs> นี่นะคะเป็นแบบเป็นพลังมูยิ่งใหญ่นะ
สิ
พลังมูเห็นได้ทันตานะคะฉะนั้นใครสนใจ <laughs> อยากพรีก็พรีมาใต้คลิปได้นะคะติดต่อมาได้นะคะ